หวานชุ่มฉ่ำแฉะว่าจะเติมแบะไปอีกต่างหาก <laughs> ลุงน้อยขนมปังย่างครับ
ปีนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเจ็ดครับขายมายี่สิบกว่าปีแล้วครับของกินมันต้องกินกันทุกคนไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงกินได้หมด
แล้วเมนูที่มันเป็น signature เมนูลับอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรอะคะ
มันก็ขนมปังธรรมดานี่แหละแต่ถ้าลุงจะทำให้กินแบบว่าอร่อยนะลุงต้องจับขนมปังดูว่ามันเข้าท่าไหม อันนี้ที่จะแนะนำให้เขานะรอบดึกอย่างเดียว อร่อยที่สุดเอาลองเชมดูนี่ เนยเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วมัน มันละมุนลิ้นไปเลยนะ
ใส่นมเพิ่มเข้าไปอีกเหรอ
อันนี้ ใช่เรียกเรียกพิเศษ กินให้ตายกันไปข้างเป็นไงพิเศษไหมสะใจไหม <laughs> ตักลีลายังชมบอกโอ้ยลุงน้อยสุดยอด
เคล็ดลับนี่อยู่ที่ขนมปังหรืออยู่ที่ไฟด้วยคะหรืออยู่ที่แบบองค์ประกอบไหนบ้าง
อยู่ทุกอย่างเลย อยู่ที่ฐานด้วยถ้าขนมปังแบบว่ามันร่วนๆทำยังไงมันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอก ให้ใส่นมไม่เยอะใส่เนยเยอะมันก็ไม่อร่อย เพราะขนมปังมันมันหั่นปุ๊บมันจะแตกร้าวเลยต้องเนื้อเหนียวเหนียวหน่อย
ทำไมต้องเป็นย่างเตาถ่านด้วยคะ
บ้านลุงเขาขายกล้วยปิ้งไงลุงก็เออเอาเตาถ่านดีกว่าดูมันน่ากินดีแล้วไม่มีใครก็ทำกินหรอก ส่วนมากก็จะเป็นแก๊สกันหมดมันต้องกรอบนอกนุ่มใน ไอ้ขนมปังนี่มันอยู่ในสมองแล้วเราเราจะรู้ว่ามันจะไหม้ตอนไหนวันหนึ่งประมาณสี่ห้าสิบแถวรวมแล้วก็สี่พันกว่าบาท
เคยมีคนมาซื้อมากสุดเนี่ยกี่แผ่นคะ
ประมาณสี่สิบห้าสิบชุดสี่โมงเย็นลุงก็ติดเตาแล้ว ลุงก็นั่งหั่นขนมปังก่อนลุงซื้อขนมปังมาก็ประมาณเกือบสองร้อยแถวนะลุงก็นั่งหั่นมาสามสี่ชั่วโมงคนเดียวหมด ซื้อเองอะไรเองหมด
เคยมีคนมาซื้อแล้วรอนานสุดเนี่ยกี่ชั่วโมงคะ
ก็ใหม่ๆมาเป็นชั่วโมงจริงนะเพราะบางคนเขาสั่งเยอะนะสั่งที่สามชุดห้าชุดสิบชุด ไอ้ชุดสองชุดในส่วนมากจะน้อยมาก มาซื้อขนมปังร้านนี้ต้องทำใจ
โควิดนี่คนน้อยลงไหมคะลุง
ไม่น้อยหรอก คนก็มาเรื่อยๆ
เคยมีวันที่ท้อไหมคะ
ไม่มี ถ้าท้อเธอบ้านเหนื่อยกลับบ้านพักผ่อนคนเราต้องสู้นะยุคนี้ถ้าใครไม่สู้นะ อดตายเลยอะ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามีแบบกำลังใจในการ มาขายทุกวันแม้กระทั่งเหนื่อยหนักก็ตามอะคะ
ครอบครัวอย่างเดียว ลูกคนเดียว เออ ลูกค้าเก่าก็ขอบคุณมากเลยนะที่มาอุดหนุนเป็นขาประจำบางคนมากินทุกวันจริงๆลูกค้าเหมือนเทวดานะเนี่ยถ้าไม่ได้ลูกค้านี่ลุงก็แย่มากเออเชิญเชิญลูกค้าใหม่นะมาลองฝีมือลุงรับรองกินแล้วจะติดใจ ไม่ผิดหวังหรอกฝากร้านลุงน้อยด้วยนะหวานชุ่มฉ่ำแฉะเจ้าเก่าเก่ากึกอร่อยสุดๆไม่ต้องกลัวพิกัดอยู่หน้าปากซอยวัดเฉลิมครับหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน